สาวโพสต์ฝันว่ามีคนแก่มาเขียนเลขใส่มือ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคย บ่ายนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งหลายคนก็มีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้เราก็มีแนวทางจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มลอตเตอรี่พัดบอกเลขความฝันระบุว่า เมื่อคืนมีคนแก่ มาเขียนใส่มือซ้าย 5 ใหญ่มาก เลยถามตัวเดียวเหรอ เขาก็บอก 895 ไง 85 เท่ากับ 95 เนาะ หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีเพื่อนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิ ฝันหรือเรื่องจริงคะ เจ้าของโพสต์ก็ได้ตอบกลับว่าฝันค่ะ และยังเล่าต่อว่า ฝันบ้านเดิมเลยค่ะ บ้านเลขที่ 89/0 ซึ่งฝันทีไรออก 9098 ถูกมาแล้วค่ะ เมื่อคืนฝันมีคนมาเขียนใส่มือ 5 ตัวใหญ่มาก แต่หนูก็ถามว่าเลขตัวเดียวเหรอ เขาก็บอกว่าก็บ้านเลขที่ไง หนูเลยถามว่า 895 เหรอ เขาก็หัวเราะ เหลือ 80 นะคะที่ยังไม่ออก แต่หลักๆ 5 ตัวใหญ่ แถมคันมือด้วยพอเขียนเสร็จในฝันนะคะ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวดังกล่าว เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณผู้ใช้ Facebook สาวโรจน์ BRP ค่ะ